รายงานด้วยรายงานตัวนิดหนึ่ง แมวเชิญ
สวัสดีครับ พฤษภา109ผมเสนา502ครับ
เอารายงานหน่อยรายงาน เครื่องรายงานหน่อย
พ45ค่ะ
เดินไปเนี่ย สบายดีนะ ดูอย่าให้มีเหตุคนจะได้เยอะ
ขอบคุณพฤษภา45ค่ะ
พลโทจากเสนา502
502ค่ะ
ขณะนี้ผู้บัญชาการมณฑล42กับพลเอกพิเชษฐ์มาเยี่ยมลูกข่ายบริเวณหน้าห้างโอเดียนครับ เสนา02ร่วมพฤษภา109กำลังพบปะผบ.มณฑลกับพลเอกพิเชษฐ์อยู่ครับ
ไม่บอกว่าเหตุการณ์ทั่วไปปกติก่อน
ผมเหตุการณ์ทั่วไปบริเวณหน้าห้างโอเดียนปกติครับ
ลูกข่ายบริเวณพื้นที่เสน่หานุสรณ์ข้อความถูกต้องไหมคะท่าน
ข้างล่างดีกว่าพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้จะได้ เยอะอยู่เนี่ยเดินอยู่เนี่ย
วันนี้หรือเปล่า
สวัสดีจ้าสวัสดีเป็นไงบ้างสวัสดี
สบายดีไหมคะ
สบายดี
นี่คือท่านผู้บัญชาการ ท่านเป็นหัวหน้าทหาร
ขออภัยหน้าต่างก็เป็นปกติขอบคุณราตรีเจ็ด 79ค่ะ
จะได้ชาวบ้านจะได้สบายใจ
2
ก็ดี
จะเป็นนะ
เยอะอยู่เนี่ยเต็มอยู่เนี่ย
วันนี้หรือเปล่า สวัสดี
สวัสดีจ้าสวัสดีเป็นไงบ้างสวัสดี
สบายดีไหมคะ
สบายดี
แจ้งช่วงเวลานี้
ดีใจครับโอ้โห
ขอบคุณเสนา502ค่ะ
เรียกหน่อยเรียกหน่อยรายงานหน่อย
มณโฑจากมิถุนา6
มิถุนา6ค่ะ
มิถุนา6ปฏิบัติหน้าที่บริเวณหน้าร้านอาหารทะเลทองเสน่หานุสรณ์และบริเวณใกล้เคียงเหตุการณ์ทั่วไปปกติขณะนี้คณะของพนักท่านพลเอกพิเชษฐ์วิสัยจรได้มาและก็ท่านผบ.แค่เสนาณรงค์ได้มาเยี่ยมโซนมิถุนาอยู่ครับผม
ค่ะมิถุนา6แจ้งช่วงเวลานี้พลเอกพิเชษฐ์และผบ.มทบ42ได้ออก ตรวจเยี่ยมลูกข่ายบริเวณพื้นที่โซนมิถุนาขอบคุณมิถุนา6ค่ะ
เหตุการณ์ปกติหรือเปล่าไม่เห็นชวนเลย
ดีใจมากๆเลยโอ้คิดถึง
ราตรี18ค่ะ
มาบ่อยฮะมาบ่อยคุย
ต่อไปก็รู้จักท่านหน่อยนะ
ครับสาย2เหตุการณ์ทั่วไป
ท่านอยู่มาเยี่ยมบ่อยๆจะได้
ราตรี18หน้าโรงแรมบาสสาย2ขอบคุณราตรี18ค่ะ
ว่าเครื่องแดงเป็นยังไงเพราะว่าตั้งแต่สมัย ท่านพิเชษก็วางเครื่องแดงยังไงก็พาเขาดูว่าเราวางกันยังไง พื้นที่ยังไงที่ตั้งยังไงแล้วเคลื่อนไหวพวกเคลื่อนที่ยังไงแล้วก็24 ชั่วโมงเราจะตั้งยังไงจุดไหนเราก็พาเขาไป
กรกฎาคม25ค่ะ
คนก็มาถาม ก็ ท่านไปทำก็ใครก็บอกว่าสุดยอดเลย
ต่อไปให้คนนี้สุดยอด
ครับผมครับผมครับสวัสดีแจ้
รายงานหน่อยรายงานหน่อย รายงานหน่อยรายงานหน่อยรายงานรายงาน
ธนาคารกสิกรไทยเหตุการณ์ทั่วไปปกติครับ
กรกฎาคม25พื้นที่สี่แยกสะพานลอย ธนาคารกสิกรไทยเหตุการณ์ปกติขอบคุณกรกฎาคม25ค่ะ
มณโฑมิถุนา12
พิฆเนศ18ค่ะ
ครับพิฆเนศ18ปฏิบัติหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยบริเวณหน้าวัดจือฉางตลอดสายเหตุการณ์โดยรอบปกติ ขอบคุณครับ
8ร่วมกู้ชีพกู้ภัยเหตุการณ์โดยรวมช่วงเวลานี้ปกติขอบคุณพิฆเนศ18ค่ะ
พลโทมิถุนา12
มิถุนา12ค่ะ
อันนี้พลเอกพิเชษฐ์วิสัยจรและ ผู้บัญชาการ มณฑล42เข้ามาตรวจเยี่ยมในโซนมิถุนา12เหตุการณ์ปกติครับผม
ค่ะมิถุนา12แจ้งช่วงเวลานี้พลเอกพิเชษฐ์และผู้บัญชาการมณฑลทหารบก42ออกตรวจเยี่ยมบริเวณพื้นที่โซนมิถุนาช่วงเวลานี้ปกติขอบคุณมิถุนา12ค่ะ
เขาพยายามไม่พูด เขาให้พูดแล้วให้ทวน สำคัญที่สุดคือทวนไงพอทวนปั๊บมันจะออกไปทั่ว
ตุลา 22
ถ้าตัวมันมีวิธีอยู่ ถ้าทำ100 ครั้งมันอาจจะเหลือสัก50 ครั้งก็ยังดีวะ
ตุลา22
ขอบคุณมากครับที่แล้ว บอกลงมาได้พี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดี
เกษตร
มาเลเซียมาเลเซียครับ
มาเลเซีย
อ๋อ
เดี๋ยวท่านจะนั่งทานกาแฟกาแฟอะไรกาแฟอะไร
ครับ
ไปใจ
พอดีครับผม รถมาแล้ว พอดีพอเสร็จแล้วมาขึ้นรถที่นี่เลยได้ครับ
เดี๋ยวเราไปดูจุดแล้วค่อยไปวิ่งกันเล่นเนอะ ยังไม่สุดเลย
ไม่ถึงโน่น
ร้านอะไร ร้านสวยร้านอะไร
ร้านสวยก็ต้องอยู่
ขวา
ขวาติดแล้วครับติดแล้วตอนนี้
แยก
ครับครับ
นั่งกินกาแฟเขาลุงเขาลุงบังไม่อยู่ถ้าลุงบังไม่อยู่
หอสองซอย6ถนนเวียงแสนหอ3ปกติขอบคุณหอพัก3ค่ะ
คุณนันล่ะ
มายืนอยู่พอดีเลย
สวัสดีค่ะท่าน
เชิญเชิญเชิญ
อันนี้เอาไปอีกก็ได้ค่ะ
ท่านมายืนอยู่เมื่อกี้ท่านได้ยินพอเรียก
บ่อยนะ ท่านในคนต้องมี
ผมฟังอยู่นะ
ต้องพยายามพูดบ่อย
บอกว่าหมายตี 2ผมยังว่าผมได้ฟังอยู่ในรายการ ตลอดคืนเลยก็เช็คอยู่ ดีมาก
ๆตี 1ตี 2ตี 5เนี่ยตี 5เนี่ยผมกวาดขยะตี 1ตี 2ผมกวาดขยะ ต้องมันเยี่ยม เพราะว่าการทำงานกับประชาชนเขาไปเยี่ยมเขาไปเรา เวลาเราพูดครั้งหนึ่ง ถ้าแม่ขายเนี่ยเราครั้งโดนจะกลัวแต่ถ้าเรามาดูเฉยๆเนี่ยถ้าเขาไม่พูดไอ้ตัวก็ดัก
ฟังอยู่
กันวิโรจน์20ค่ะ
ก็อยู่3 จังหวัดเนี่ยแหละผมขึ้นลงไปเนี่ย
กันวิโรจน์20ตอนช่างท่าเทียมขอบคุณกันวิโรจน์20ค่ะ
เนี่ยประสานงานตอนนี้ต้องประสานงานดีมากครับตอนนี้ต้องระวังหน่อยช่วงนี้
ใช่ระวังเลย เวลาดูแบบว่าต้องคอยใส่ใจตัวด้วย คิดว่าช่วงนี้มันมีอะไร
กรกฎาคม78ค่ะ
ตั้งด่านตรวจตั้ง
กรกฎาคม78ที่ช่วงเดียวเที่ยงคืนขอบคุณกรกฎาคม78ค่ะ
บ้านเช่าของ
บ้านเช่าใช่เช้าโมงกว่าก็ระดม
ถ้าบ้านเช่าถ้าท่านในอำเภอ
มกรา1ค่ะ
บ้านเช่าของพักต้องมีวิทยุคนละเครื่องจะดีให้เขารายงานด้วยว่าขณะนี้มีคน
มกรา 1 หมู่บ้านรามสปริงปกติ
ผิดปกติเข้ามาพักหรือเปล่า มีกี่ราย
เราจะได้ถึงขั้นนั้นแล้วก็
โอ้รับรองจะลดการระเบิดไม่ได้เยอะท่านอำเภอ บ้านเช่าราคาไม่แพง
นายจอดอยู่หน้าโรงแรมเซ็นทาราเพียนโมบายพอดีพิเศษ ตับ
ที่วัดบุญกัน ท่านผู้ชม
ครับครับครับ รถสองเป็น
ไปแล้วไปอยู่ เออ
หาเบอร์โทรไม่เจอ
แรงนะ ขายตรงขายดีไหม
ขายดี
ตรงนี้ให้ลูกขายแล้วลูกเมียขาย
ให้ลูกหลาน ช่วย
ตังค์ใจดี
ใจดี
รู้จักเขาได้ไหมยังอ่ะใน
ในอำเภอเนี่ย อยู่นี่อ่ะ
มาจากยะลา
อยู่นี่เนี่ยอยู่นี่ คุณอาจารย์รู้จักอยู่นะ ไปนะบางนะ จะไปนอนสงขลาจะไปนอนสงขลาพรุ่งนี้กลับละมา การเขาหน่อยนะ ครับ โชคดีนะ